สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคุณเอิร์ทรถเก๋งมือสองนะครับเกรด A วันนี้มาพบกับ BMW นะครับ 318i นะครับตัวนี้จะเป็น ปี 2008 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ สีบรอนซ์สวยนะครับเดิมทั้งคันนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับล้อขอบ 17 นะครับเดิมโรงงานนะครับ ติดเราเป็นล้อติดรถเดิมๆเลยนะครับสีบรอนซ์สวยทั้งคันนะครับสีเดิมทั้งคันเลย คันนี้นะครับเลขไมล์จะค่อนข้างน้อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ ประมาณ 90,000 นะครับ 94,000 เท่านั้นเองนะครับนี่นะครับ คันนี้จะ 2.0 ลิตรนะครับนี่นะครับตามป้ายเลยนะครับ แต่ราคาตอนนี้มีปรับลงนะครับปรับราคามาที่ 389,000 เท่านั้นนะครับ เดือนนี้มีโปรนะครับปรับลงมาให้ 10,000 บาทนะครับ สีเดิมสวยทั้งคันนะครับ ชมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่นะครับ 318i นะครับ รถน่าใช้นะครับทะเบียนสวยนะครับ 4กไก่ททง16นะครับ ชมภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้ นี่นะครับทุกอย่างคอนโซลอะไรสวยงามนะครับเรียบร้อยครับเรียบหรูนะครับคันนี้ เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ ปุ่ม push start นะครับ เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็น ไฟฟ้านะครับมี memory นะครับ2ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายนะครับ สวยนะครับคันนี้ ที่นั่งด้านหลังก็ เรียบร้อยดีนะครับกว้างขวาง ตามสไตล์ BM นะครับ มีช่องแอร์หลังมาให้นะครับเรียบร้อย นี่นะครับท้ายก็กว้างขวาง ท้ายก็ยกง่ายนะครับ มีโช้คให้นะครับ น็อตต่างๆนะครับ เดิมๆไม่มีเฉียวชนมาแน่นอน ไม่มีการชนหนักนะครับ นี่นะครับ ดูด้านซ้ายบ้าง ก็เรียบร้อยดีนะครับ เดิมๆโรงงาน นี่นะครับ ไฟท้ายก็สวยเลยนะครับ ไปชมด้านหน้ากันบ้างนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ รถสวยไม่น้อย นี่ครับฝากระโปรงเปิดง่ายมากนะครับ มีโช้คให้นะครับ ห้องเครื่องเราก็ทำการสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ละจุด เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ ห้องเครื่องก็เรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอ้านไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ เครื่องยังแน่นฟิตนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตะเข็บต่างๆ ก็เป็นตะเข็บเดิมโรงงานนะครับ นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ รูต่างๆก็ยังกลมนะครับ กลมเดิม สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ คานหน้าต่างๆนะครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคากันอีกทีนึงนะครับ คันนี้นะครับ BMW 318i นะครับ ปี 2008 นะครับ ไมล์ 94,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคา 389,000 นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ผมเลยนะครับ ที่เบอร์ 0837899449 ขอบคุณครับ